เป็นบ้านที่ผมนอนอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้ว วันที่ฝันก็คือนอนที่บ้าน คือปกติอะผมเดินทางบ่อยมาก ผมเดินทางไปทำบุญ ที่อุดรธานีบ้าง ผมเดินทางไป กรุงเทพบ้าง เดินทางไปทำบุญที่เชียงใหม่บ้างนะครับ ผมเดินทางบ่อยมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนก็จะถามว่าอาจารย์วันที่อาจารย์วันที่ฝันเนี่ยนอนที่ไหน นอนอยู่ที่บ้าน นะครับ นอนอยู่ที่บ้าน บ้านเลขที่ นี้ทุกคน บ้านเลขที่ หกห้าหก นะครับ นี่เด้อเอาแคบแคบแคบเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ ก็คือ สบายดีแม่ยายวัน สบายดีพี่น้องทางลาว คุณไมเดียสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ทุกคน สวัสดี สวัสดี สวีดัสสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปองไปสุปุสุขคน คือว่า โดยปกติแล้วเนี่ย แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ ใครเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้ผมเล่าให้ฟัง จากการที่ผมให้แนวทางมานะครับ จากประวัติ ของการให้แนวทางมาเนี่ย ในช่วงพรรษาเนี่ยแนวทางมันจะไม่เข้า มันจะเข้าเข้าหลุด เข้าบ้างหลุดบ้าง เว้นงวด งวดเว้นงวด เว้นสองงวด เว้นสามงวดก็ว่าไป แต่ปกติแล้วเนี่ย งวดสุดท้ายก่อนออกพรรษานะครับ งวดสุดท้ายก่อนออกพรรษา แนวทางมันจะเข้า แต่มันจะต้องเข้าแบบเล่นแร่แปรธาตุ แต่มันจะเข้าแบบเราต้องเล่นแร่แปรธาตุสักนิดหนึ่ง มันจะเริ่มมาตั้งแต่งวด ก่อนออกพรรษาแล้วตั้งแต่จริงๆมันจะต้องมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งแล้ว คือ เรา อย่างงวดที่แล้วเนี่ยผมให้เก้าเก้าใช่ไหม มันก็ปีนหัวออกหกหก ถ้าผมให้หกหก มันจะออกเก้าเก้าแล้วถ้าผมให้หกหกกับเก้าเก้ามันจะออกหกเก้าเก้าหก อย่างเช่นงวดที่จะมานี้บัดทีนี้มาเว้าพื้นงวดที่สิมานี้ผมให้ ผมให้ บอใบไม้ บนใบไม้แปลว่าบน แปดห้าใช่ไหม มันสิบอกแปดห้า มันจะไม่ออกบนแปดห้าอันนี้ตามประวัติที่เคยมานะครับ มันจะออกเป็นล่าง ตัวเนี้ยให้บน มันไม่โฟกัส ให้บน มันจะออกเป็นล่าง และมันก็จะไม่ออกล่างแปดห้าแต่ว่ามันจะออกล่างตัวนี้ ผมให้ตัวนี้บนใช่ไหมทุกคนพอให้ตัวนี้บนมันบนตัวนี้มันจะออกเป็นล่างและมันก็จะออกเป็นตัวกลับ เข้าใจใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับมันเป็นแบบนี้ทุกปี มันเป็นแบบนี้ทุกปีผมก็เลยต้องต้องบอกทุกคนไว้มาเรื่องความฝันต่อ บ้านที่ผมนอนเนี่ยบ้านเลขที่หกห้าหกหมู่ห้านะครับ คือผมก็นอนอยู่ในห้องเนาะความฝันถ้าผมเล่าแป๊บเดียวจบแต่ผมจะเล่าทั้งความฝันแล้วก็เล่าเรื่องงูนะครับ คือเฮาก็นอนอยู่ในห้องนอนทุกคนผมก็นอนอยู่ในห้องนอนแล้วอยู่ดีๆก็ม้ามีม้าวิ่งเข้ามาอยู่ดีๆก็มีม้าตัวหนึ่งเป็นม้าสีลูกงัวแหมสีลูกวัวคือม้าสีน้ำตาลน้ำตาลออกส้มๆก็คือสีสีน้ำตาลน้ำตาลออกส้มๆแหมพี่น้องม้าสีน้ำตาลน้ำตาลออกสีส้มๆวิ่งเข้ามาทุกคนวิ่งเข้ามาในห้องคือมันเข้ามาในบ้านเข้ามาในเฮือนแล้วก็เลี้ยวเข้าห้องนอนผมแล้วก็เลี้ยวเข้าห้องนอนผมทุกคนพอเลี้ยวมาเสร็จปุ๊บม้าปกติมันมามันวิ่งมาใช่ไหมแล้วมันกระจอดแล้วผมก็นอนอยู่บนเตียงนะในฝันคือผมนอนอยู่แล้วม้าก็นอนลงม้านอนนอนเหมือนวัวนอนอ่ะนอนพับพับขาหน้าแล้วก็พับขาหลังแล้วก็เชิดคอขึ้นแล้วก็นอนเฝ้าผมอ่ะแล้วผมก็ตื่นตีความฝันบ่พี่น้องเอามาสิฝันเห็นม้าเอาหนังสือมาดิพี่น้องเลขเด่นอึบเอาเล็บคือดำแท้บ่เป็นหยัง
อืมสวยนะ เลขงาม จะ
ฝันเห็นม้า
จะจะว่าไปมันมีเลขหนึ่งที่ว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมันจะออกบ่อยมากเลยนะ แต่ยังไม่ออกเลย
ใช่ เลขนี้ต้องตาม
แล้วมันก็เคยออกมาแล้ว
เลขนี้ต้องตาม ไม่ได้ฝันว่าขี่ม้านะทุกคน อันนี้อันนี้ดูในในในหนังสือทำนายฝันนะครับตั้งไว้ตั้งไว้สู้ อันเนี้ย แล้วผมก็ตื่น ซึ่ง ผมจะพาทุกคนมาตีหวยวันนี้ จะพาทุกคนมาตีหวย เอาออกมันเสียนั่น
ดูสถิติหวยเนาะ
คือ ผมพูดทุกงวด ผมพูดมาประมาณ จะปีแล้ว สี่ปีแล้วนะ
จะสี่ปีตั้งแต่ถูกมาสี่ปีแล้ว
ผมพูดมาสี่ปีแล้วว่า งวด ก่อนออกพรรษา หรืองวดหลังงวดออกพรรหลังออกพรรษาก็คืองวดวันที่หนึ่ง กันยากับวันที่สิบหกตุลาเนาะของเดือนนี้ ทุกคน เลขที่ต้องตาม คือเลขอะไรนะ ผู้ใดสิจำได้มันสิมีต้องมันต้องมีคนจำได้ละแต่ว่าผมยังไม่เคยพูดในปีนี้เลยนะ ใครที่ดูติดตามผมมาเกินหนึ่งปีจะจะเข้าใจ เลขที่ต้องตาม ตอนช่วง ก่อนออกพรรษาหรือหลังออกพรรษา
บ่อยมาก
ต้องตามเลขอะไร ต้องตามเลขอะไร เลขที่ต้องตามวันที่สิบหกตุลาและวันที่หนึ่งพฤศจิกา คือเลขตัวนี้ เพราะว่า มันเป็นวันที่พญานาคเนี่ยออกจากจำพรรษาแล้ว ปู่พญานาคย่าพญานาคออกจากจำพรรษาแล้วเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด ต้องตามทุกงวดและผมก็มีหลักฐานมายืนยันผมพูดแบบนี้ทุกปีปีที่แล้วผมก็พูด ปีที่แล้วคอยก็เว้าพี่น้องปีที่แล้วคอยก็เว้าปีที่แล้วคอยก็ว่า เบิ้งอันนี้ประกอบคอยบริเวาล้มๆแรงๆคอยมีหลักฐาน
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเนาะ
ใครไม่เชื่อพญานาคก็แล้วแต่
แต่ก็มีหลักฐานอยู่
ผมพูดมาเออบ่เป็นสี่ปีสามปี นี่ ผมพูดมาสามปีแล้วว่า ก็คือตั้งแต่ปีนี้จะเป็นเป็นการพูดปีที่สี่ ผมพูดมาโดยตลอดว่า
แต่ที่นี่
ทุกคน
ไม่ตามนะ
งวด วันที่ ออกพรรษาหรือหลังออกพรรษาไปดูดูงวดวันที่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกาหน่อย
ก็เดือน
อ่ะดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหน่อย เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเบิ้งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเด้อบัดนี้มันสิมีหนึ่งหาคือกัน มีบ่
เป็นสิบหก
สิบหกพฤศจิกาเหรอเออเห็นบ่ในช่วงไม่ตอนที่มันออกสิบหกพฤศจิกางวดนั้นน่ะวันเขาวันออกพรรษามันตรงกับช่วงเดือนพฤศจิกา อืม สวัสดีคุณแก้วใจนะครับเนี่ย สิบหกพฤศจิกาปี
แต่มันนานนะ
ปีห้าห้าอุ้ยโบเมน
โมแมนอันนี้มันต้องปีอันนั้น หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่ง
ไม่เป็นไร บ่เป็นหยัง
อันนั้น
ถือว่าบ่ผิด
อันนั้นน่าจะห้าหนึ่งตอนนี้
ผมบอกว่า สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดต้องตาม สิบเอ็ด อ่าเอาเสียงลงหน่อย สิบเอ็ดเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากก็ได้แต่วันข้างขึ้นข้างแรมสิบห้าค่ำเนี่ยอันนี้ต้องตาม จำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งห้ามาแล้ว หนึ่งห้ามาแล้ว แล้วงวดนี้เนี่ยผมฝันเห็นม้า โดยทางจีนนะครับทุกคน เนี่ยโอ๊ย ปี๊ดขึ้นมาในหัวเลย เพราะฉะนั้นผมฝันเห็นม้าม้าในเลขจีนเนี่ย เขาตีเป็นเลขแปด พี่น้อง ม้าทั้งจีนนี่เขาตีเป็นเลขแปดเพราะฉะนั้นผมก็เลยจับเลขแปดมาใส่ แล้วทุกคนมีสิ่งที่บังเอิญเกิดขึ้น อันนี้ผมเล่าพร้อมกันกับเรื่องงูเลยนะ มีสิ่งบังเอิญเกิดขึ้นวันนี้ตรงหน้าปู่ดำเลยนะ ตรงหน้าปู่ดำ มีงูเพิ่งคลอดโบแมนแม่ งูเพิ่ง เพิ่งออกจากไข่ งูหัวแต่ออกจากไข่พี่น้อง
พอดีไปนี่ ต้นไม้ไปดีเนาะ
พอดีผมไปปลูกต้นไม้ย้ายต้นไม้ไปลุกต้นไม้อีกสนอกแล้วก็
ใหญ่ต้น
เจองูตัวหนึ่ง แล้วไปเจองูอยู่หน้าปู่ดำแล้วทุกคนผมถ่ายรูปพอละ แล้วแล้วพอผมถ่ายรูปทุกคนดูนะดูแล้วตีเป็นด้วยกันนะ พี่น้องผมนั่น มาปฏิปต่อเรื่องวันนี้ผมขนคิงลุกเลยนะ พี่น้องคอยคนคิงลุกเลยดิ เห็นเป็นเลขอะไร ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร นี่นะ พี่น้องเห็นเป็นเลขหยัง ที่แน่ๆนะ มันเชื่อมใส่ iPad ได้ไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องคอยสิลองใส่ เหมือนคุณครูสอน โอเคแบตหมด เห็นเป็นเลขเลขอะไร ที่แน่ๆผมเห็นเป็นเลขสองตัว ที่แน่ๆขอเห็นเป็นเลขสองตัวพี่น้อง ก็คือ
มันชัดตรงแบบว่าเพิ่งออกมาจากไข่เลยเนี่ย
ใช่เขาออกจากไข่เขาเพิ่งออกจากไข่แล้วทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอะ
นั่นดิ
ก็คือถ่ายแบบระยะใกล้เลยพี่น้องแล้วก็ซูมนำ มันจะดูตัวใหญ่ก็คือมันมันมันถ่ายระยะใกล้นะครับทุกคนอันเนี้ย อันนี้คือถ่ายระยะใกล้แล้วก็ซูมนะครับมันก็เลยดูตัวใหญ่ มันเป็นเลขที่มันคุ้นตามาก มันเป็นเลขที่ผมคุ้นตามากทุกคนมันคือเลขนี้
เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะ
เออเหมือนมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนปูดำเพิ่นมาบอกว่าปูสิมาแล้วอย่างเสียมันเป็นการเริ่มต้นใหม่เด้ออย่างสินะทุกคน ผมเห็นตัวเลขเลยก็คือตัวนี้ เลขแปด แปดไว้อีกแล้ว ดูเป็นสองเลขเท่าที่ผมตีนะทุกคน พี่น้องตีเป็นเลขยัง ก็คือสองตัวนี้ มีใครเห็นเป็นเหมือนผมไหม
ไม่ผิดไม่ถูกเนาะอันนี้มัน
บ่ผิดบ่ถือ
ใครตีก็
ตายดีได้ตายไล่เสียพี่น้องแต่ว่าตัวเลขข้างหน้านี่ผมว่ามัน หนีจากไหนกันนี้บ่พ้นเลขแปด ยังไงยังไงก็ดูเป็นเลขแปด เลขหกบ่ใหญ่ คาซิมีเลขตัวที่สามก็คือเลขหนึ่ง เพราะว่าเลขหนึ่งมันพลาดตรงเลขแปดไงทุกคน หรือเปล่า หรือว่าที่คดที่ง้ออยู่นี่เป็นเลขศูนย์บ่ เออเนาะมันมันงอข้างหลังเป็นเลขศูนย์ โอเคงั้นสามตัว
ศูนย์จะมาอีกแล้ว ต้องต้องหน้าสุดเนี่ย
สามตัวเป็นแบบนี้ คุณเพิ่มพูนบอกว่าสองศูนย์แปดกับสองแปดแปดครับอาจารย์วสันต์ เห็นบ่ เห็นบ่แม่บอกคือกันแต่ว่าผมเห็นเป็นตัวนี้พี่น้อง แต่ว่ายังไงผมก็แบบว่ามีความเชื่อมั่นสำหรับงวดนี้นะแต่ว่ามันจะออก มันจะออกตัวกลับ เขียนให้คักป่านนี้เอา ตัวนี้หาซื้อได้ไหม ทุกคนตัวนี้หาซื้อได้ไหม มันเป็นเลขแบบว่าหาซื้อยากบอ มันเป็นเลขหาซื้อยากบอตัวนี้นะ คือผมอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้อะทุกคนเพราะว่า
เอามีคนบนไข่ปูแล้วเจ้าก็ฟองนี่เอง
หมดเกลี้ยงแล้วหรอหาซื้อไม่ได้แล้วหรอ
เอ้าหมดเกลี้ยงเลยติ
อ๋อ
เดี๋ยวก็มีมาอีก เนาะเดี๋ยวก็มีมาอีก
แปดห้าห้าแปดน่าจะยากยากหมายความว่ายังไง หมายความว่าน่าจะออกยากสิบอ